สวัสดีค่ะ เห็นกล่องน่ารักน่ารักอย่างนี้เลยคิดถึงอะไรคะ โอเคค่ะ มันไม่เกี่ยวกับกล่องเลยนะ โอเคค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาสอน ทำของตกแต่งสกุชชี่นะคะ เป็นคล้ายๆกับ ผงโรยนะ ที่เราทำให้มันเป็นสวยขึ้นนะแค่เม็ดบีดนะคะ แต่ไม่ใช่ วันนี้นะคะเราจะมาทำกันเองนะคะ เพราะว่าหนึ่งเลยคือเนี่ยคือที่เอาตกแต่งสกุชชี่นะหนึ่งเลยคือมันมีราคาที่ค่อนข้างสูงนะคะสองคือมันหายาก นะคะ วันนี้เราก็จะมาหาวัสดุที่มันง่าย ๆนะคะ เพื่อนๆหลายๆคนก็อาจจะเคยเห็นกันแล้วนะ เราจะมาหาวัสดุง่าย ๆนะคะที่ เพื่อนๆน่าจะเคยมีกันนะคะ เพราะว่าของชิ้นนี้นะคะที่เราจะมาทำเป็นของตกแต่งสกุชชี่เนี่ย เป็นของที่เคยคิดกันมาก่อนนะคะ แล้วก็เลิกกันไปนะ เพราะว่าสกุชชี่กับสลามไม่นำโด่งกันมาแล้วค่ะตอนนี้นะคะ โอเคค่ะเรามาดูกันเลยค่ะว่าของข้างในคืออะไร เต้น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  ข้างในนี้นะคะก็คือยางบูมแบนนะคะ ที่เราจะมาทำของตกแต่งสกุชชี่กันเพื่อนๆคงงงใช่ไหมคะแล้วเราทำอะไรกันบ้าง อุปกรณ์อย่างแรกนะคะ ก็ต้องมี ยางบูมแบนนะคะไม่จำเป็นที่ต้องมีพวกนี้หรอก นะคะยางอย่างเดียวเลย นะคะแล้วก็กรรไกรนะเดี๋ยวพลอยขอไปกรรไกรแป๊บหนึ่งโอเคค่ะพลอยได้กรรไกรมาแล้ว โอเคมา เราจะทำอันนี้แต่ไม่มีกรรไกรก็ไม่รู้จะทำไงเหมือนกันนะ <laughs> โอเคค่ะ แล้วก็ง่ายๆเลยนะคะเพื่อนๆหลายๆคนก็อาจจะรู้กันแล้วนะ อันนี้ที่เราพักไว้สวยไหมล่ะอันนี้คือหลับตาแล้วทำนะคะ เพราะเราจะไม่รู้ว่าได้สีอะไร โอเคค่ะ เรามา ทำกันเลยนะคะ ขั้นแรกนะคะเราก็ต้องหยิบมาหนึ่งอัน หรือว่าจะหยิบมาหลายๆอันก็ได้นะทำไม่รู้เลยนะคะแล้วก็ตัดให้มันเป็นเส้นๆเล็ก ๆ นะคะ แบบนี้ นี่ตัดออกไปหนึ่งก่อน แล้วก็ตัดแบบนี้ เห็นไหมแล้วก็จะได้เป็นที่โรยสกุชชี่ง่ายๆเลยนะคะ ง่ายมากๆ ตัด ตัด เดี๋ยวพอจะทำให้ดูเยอะเลยนะคะ โอเคค่ะ พอก็ได้ทำเสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่หน้าตาก็ออกจะเป็นแบบนี้นะ ต้องไม่โฟกัสเลยเหรอ กัดอะโอเค นี่ค่ะก็จะออกมาเป็นอย่างนี้ นี่ แล้วตกแต่งสกุชชี่นะคะ เดี๋ยวในคลิปหน้าพอจะมาสอนทำไอติมใช่ไหมไอติมสกุชชี่นะพอยังไม่แน่ใจ อาจจะเป็นคลิปอื่นนะคะอาจจะก่อนหน้านี้หรือว่าอาจจะหลัง จากนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ก็เราต้องรอติดตามดูกันนะคะ ว่าพอจะมาสอนทำสกุชชี่อะไรกัน เพื่อนๆคงจะรู้แล้วแหละเมื่อกี้พลอยเพิ่งพูดไป นะคะพลอยบอกว่าเขาจะมาทำสกุชชี่ไอติมนะคะ แต่พลอยยังไม่แน่ใจนะ ว่าจะได้ทำกันหรือเปล่า ถ้าเพื่อนๆอยากให้ทำก็ต้องคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะคะ นี่ก็จะได้ออกมาแล้ว นี่ค่ะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้พลอยด้วยนะคะวันนี้พอไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
เดี๋ยวก่อนค่ะเพื่อนๆคนไหนดูคลิปพอเสร็จแล้ว ยังไม่ได้กดไลค์กด Subscribe สามารถกดตรงนั้นได้เลยนะคะรีบกดเลยค่ะแล้วๆ